เออ
ตัวนี้นะครับมันจะมีโหมด3โหมดดูที่ตรงนี้นะครับโหมดจะปรับที่ตรงมือนะครับ
ครับ
B คือเบาสุด Standard คือกลาง
ครับ
A คือแรงสุดนะครับเวลาเรา บิดคันเร่งอยู่เงี้ยถ้าเราบิดคันเร่งอยู่เราไม่สามารถปรับโหมดได้ ถ้าเราปล่อยคันเร่งเราสามารถปรับโหมดได้
ครับ
นะครับไม่จำเป็นต้องจอดรถให้ล้อหยุดหมุนนะฮะเราสามารถปรับได้เลยแค่ปิดคันเร่งก่อนนะครับต่อมาดูที่ตรงนี้ครับเขียนว่า TCS ตรงนี้คือ traction control traction จะมีอยู่6ระดับจะมี1 2 3 4 5 6นะครับถ้าจะปิดก็คือกดค้าง แต่ในสนามนี้ปิดกับเปิดไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ มันต้องไปลองที่ที่มันยิ่งใหญ่กว่านี้
อืมครับ
นะครับ อันนี้แนะนำไว้เลยก็คือ เปิดกับปิดเนี่ยจะต้องจอดรถเท่านั้นนะฮะแต่ปรับ
ครับ
traction เหมือนกันกับโหมดก็คือถ้าเราบิดคันเร่งอยู่เราไม่สามารถปรับได้ นะครับต้องปล่อยคันเร่งก่อนนะครับ
อืม
ประมาณนี้โอเค Quick Shifter ทำงานได้ตั้งแต่ 6,000 รอบขึ้นไปสนามข้างหลังไม่พอ
ครับ
ประมาณนั้น ตัวนี้มันจะไม่เหมือนกับ R3 MT07 นะครับการเลี้ยวค่อนข้างยาก นะครับเราต้องคิดว่าเราขับรถ6ล้ออยู่
อ๋อ
ขับรถ10ล้อเลยอ่ะแล้วควบคุมคลัตช์กับ คลัตช์กับคันเร่งให้ดีเพราะตัวนี้รอบต่ำมันค่อนข้างจะ ห่วยมากแรง torque ต้นไม่ค่อยมีไม่มีเลย torque มันจะมาตอน 8,000 ขึ้นไป8,000 ขึ้นไปเนี่ยรอบความกระชากอะต่างกันลิบลับเลยนะครับเพราะฉะนั้นให้ระวังในตอนที่เราจะเลี้ยวในมุมแคบๆใกล้ๆอะไรเงี้ยต้อง
อืม
ขาต้องแข็งอ่ะเผื่อล้ม
ครับ
โอเคลองดูครับ
โอ้ โหเรื่องเนี่ย เรื่องแล้ว ต้องใช้แนวเลย นะ
ขับยากไหมครับ
ยาก คุมยากมาก
ส่วนมาก first impression ของเจ้าตัวเนี้ย ทุกคนจะบอกว่ามันขับยากหมด แต่พอเราปรับตัวเข้ามันได้แล้ว
อืม
มันจะเป็นรถที่พาพี่ได้ไปในที่ที่แบบพี่ไม่คิดว่าจะไปอ่ะ
โอ้
อย่าง
<chuckles>
เอางี้ผมขับรถจากบางแคไปเมืองทองไป งานที่เมืองทองครับ ผมใช้เวลา 20 นาที มุดตั้งแต่แครายเข้าไป
อืม
ยันเมืองทองครับ ใช้เวลาตรงนั้นประมาณ 7 นาที
โอ้ หลายอย่าง สุดมาก ครับ
ประมาณ